itsupport วันนี้นะครับ เรามาอยู่กับเจ้าตัว eXtreme Karaoke ตัวนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดเดือนเมษายนนะครับ 2567 ซึ่งปัญหาที่เราเจอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลย อันดับแรกนะครับ เรากดเปิดเข้าโปรแกรมก่อนนะครับ เมื่อเปิดเข้าโปรแกรมแล้วนะครับ จะขึ้น Error แบบนี้เลย cannot open file แล้วก็ตามด้วยที่อยู่ของเจ้าตัว eXtreme Karaoke นะครับ แล้วกดโอเคดู ก็จะขึ้นโค้ด Error ว่า address นะครับ 0058D843 นะครับ แล้วก็โค้ด Error ข้างล่างก็คือ 00000078 นะครับ กดโอเคเข้าไปก่อนนะครับ หลังจากที่กดโอเคไปแล้วนะครับ มันจะเด้งเข้ามาหน้าโปรแกรมนะครับ แต่จะไม่มีภาพอะไรเลยนะครับ มีเป็นภาพพื้นหลังสีขาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีนาฬิกาโชว์ที่มุมบนซ้ายมือของหน้าจอนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเพลงอะไรไม่ได้เลยนะครับ ปัญหานี้แก้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราทำการคลิกขวาก่อนนะครับ แล้วกดโค้ดออกจากโปรแกรมก่อน กด yes ครับ วิธีแก้นะครับก็ง่ายมากเลยนะครับ โค้ดนี้นะครับจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ region นะครับ หรือภูมิภาคภาษานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้กันเลยนะครับ วิธีแก้ก็มากดที่ Start นะครับ ที่มุมล่างซ้ายมือของหน้าจอครับ แล้วกดที่รูปฟันเฟืองนะครับ ที่เขียนว่า Setting แล้วกดคลิกซ้ายเข้าไปเลย แล้วมากดที่ Time and Language นะครับ หลังจากนั้นมากดที่ Date and Time นะครับ ที่อยู่ตรงขวามือของหน้าจอ แล้วกด Additional Date Time and Region Setting นะครับ พอกดปุ๊บนะครับ หน้า Clock and Region จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามากดที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินใต้ช่อง Region นะครับ ที่เขียนว่า Change Date Time or Number Format นะครับ ในส่วนของ Format อันแรกนะครับ ให้ปรับเป็นไทยนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นนะครับ ก็ให้ปรับกลับมาเป็นภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นให้มากดที่หน้า Administrative ต่อเลย ให้เราสังเกตที่ current language นะครับ อันล่างนะครับ ปัจจุบันมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ เป็นที่มาของเข้าโปรแกรมแล้ว Error นะครับ คือตัว language ตรงนี้นะครับ เป็นอังกฤษอยู่ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ให้เรามากดที่ Change System Locale ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาคลิกซ้าย 1 ทีตรงนี้นะครับ มันจะเด้งภาษาขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ ก็ให้เราค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอภาษาไทย เจอแล้วนะครับ ที่เขียนว่าไทยแล้วก็วงเล็บไทยแลนด์เราก็ทำการคลิกซ้ายเลือกไปเลย เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ถามว่าให้เรา restart เลยไหมนะครับ ก็กด restart now ไปเลยนะครับ หลังจากนี้เครื่องจะดับไปนะครับ reboot ใหม่ แล้วก็รอสักครู่นะครับ
A few moments later.
และตอนนี้นะครับ เครื่องก็ reboot ขึ้นมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะไป test ก่อนก็เข้าไปที่ตำแหน่งที่เราติดตั้งโปรแกรมก่อนนะครับ พอเข้ามาในตำแหน่งที่ติดตั้งโปรแกรมแล้วนะครับ ก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะมาเปิด test กันนะครับ ก็ ทำการคลิกขวาแล้วกด Open เข้าไปเลย อันดับแรกนะเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ เราเปิดโปรแกรมคาราโอเกะได้แล้วนะครับ เรามาลองพิมพ์เพลงก่อนดีกว่าเนาะจะมาลอง test ดูว่าได้หรือไม่ เปิดเพลงได้นะครับ เล่นเพลงได้ปกติเลยนะครับ โอเค เปิดเพลงได้นะ สรุปก็คือวิธีนี้นะครับ แก้ได้นะครับ แก้ได้ 100% เลย ส่วนใครที่เจอปัญหา Error Code แบบนี้นะครับ ก็แก้ตามคลิปนี้เลยนะครับ ไม่ยากเลยแค่ไปเปลี่ยน Region ให้เป็นไทยแค่นั้นเองนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากนะครับ ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย